โอ้โหฟิโลโมยาอิของน้าเล็ก วันนี้ ได้ฤกษ์ฮะได้ฤกษ์ที่จะ ตัด ยอดชำใหม่อีกแล้วฮะนะ มาดูซิว่า ความเหมาะสมที่จะตัดน่ะเป็นยังไงนะ เพราะว่าดูใบเขาแน่นละ ได้ฤกษ์ที่จะ เป็นต้นแม่ละจากที่ เดิมเป็นต้นยอดที่เอามาปัก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ก็ พามาดูไม้ของน้าเล็กอีกหนึ่งต้นฮะตระกูลฟิโลเดนดอนนะ โมยาอินะ ก็เป็นต้นยอดที่น้าเล็กเอามาปักชำนะ แล้วปรากฏว่า นี่เขาขึ้นมายาวมากแล้วนะ ได้หลายใบฮะเป็นสิบกว่าใบฮะจากเริ่มต้นที่สามใบนะ และวันนี้น้าเล็กก็จะ ตัดแบบสามใบเหมือนกันนะ เทคนิคการตัดอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราได้สามใบแล้วมันจะค่อนข้างที่จะแข็งแรง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบที่เป็นยอดเนี่ย ต้องให้เขาเป็นหลอดนะต้องให้เขาเป็นหลอด อย่าให้เขาเป็นใบอ่อนถ้าเป็นใบใบอ่อนแล้ว ถ้าเราตัดไป มันจะทำให้ใบนี้ เหี่ยว เฉาและชะงักการเจริญเติบโต นะ เพราะฉะนั้นต้องตัดใน ช่วงที่เขาเป็นหลอดอ่าก็ได้รับความรู้ความ ประสบการณ์จากคนที่เขามีความรู้จริงๆนะ คนที่เขาเลี้ยงมาจริงๆเขาแบ่งปันนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะ รากของเขาออกเนี่ย พร้อมที่จะหาอาหารได้ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ไม่ต้องไปเริ่มว่าเราตัดแล้วเขาไปแตกราก แต่อันนี้เขาแตกรากให้เราแล้ว นะ แล้วก็จะ ตัด ประมาณ ช่วงใต้ใบเนี่ย ใต้กิ่งใบเนี่ย ไม่ต้องกลัวฮะต่อไปเขาก็จะมี ตาแตกใหม่นะแถวข้างล่างนะ นะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวน้าเล็กก็จัดการตัดนะ เดี๋ยวตอนตัดไม่ได้ถ่ายนะฮะนะ เราตัดออกมาแล้วนะ ใบก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนั้นไม่ต้องกลัวนะ เขาเลี้ยงลำต้นเขาได้แน่ เนี่ยรอยที่น้าเล็กตัดมา ต่อไปก็จะมีแตก หน่อใหม่ จะหน่อหรือสองหน่อก็รอลุ้นกันนะ เนี่ย ที่น้าเล็กตัดมาแล้ว ส่วนยอดจะเอาไปปักนะ นี่ใต้ คอใบเนี่ย การใบ เนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าเนี่ยเขาหาอาหารได้เนี่ยมีรากอ่อน พร้อมที่จะลุยแล้วเนี่ยนะ ใบสองใบก็เพียงพอนะ แล้วก็ หนึ่งหลอดพร้อมที่จะแตกออกมา เดี๋ยวเราไปปลูกเนี่ย อุปกรณ์ที่น้าเล็กเตรียมไว้ก็ถังขยะเก่าแล้วก็ มะพร้าวทั้งลูกนะที่น้าเล็กปอกเอา ลูกเขาออกไปแล้วล่ะนะ แล้วก็แช่น้ำไว้นะพร้อม ให้มัน แบบว่า ดูดน้ำเก็บน้ำไว้ให้มันชุ่มชื้นอยู่นะ ข้างในก็ใส่ เป็นกาบมะพร้าวสับลงไปบ้าง นะแล้วก็ เตรียมเนี่ย มะพร้าวสับแช่น้ำไว้ ไว้ใส่ด้านข้างนะ เสริมสวัสดีครับนะวันนี้เรามาปลูกฟิโลเดนดรอนกันนะก็คือ ชำยอดเนี่ย ที่เราไปตัดมา นั่นเลยก็เตรียมกระถางไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะใส่นี่ก็เป็น มะพร้าวทั้งลูก เนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลย วางลงไป จัดรากให้เขา หุ้มด้านข้างไป ลงด้านข้าง แล้วเราก็ค่อย เติมพวก กาบมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำไว้ อัดลงไปไม่ต้องกลัวฮะ ใช้มะพร้าวทั้งลูกเนี่ยอย่างนี้เขาก็สามารถอยู่ได้ แล้วเราก็เติมพวก กาบมะพร้าวสับลงไปด้านข้างๆ เนี่ย ยัดลงไปข้างๆให้ลูกมะพร้าวมันหนีบตัวเข้ามานะ ให้มันหนีบเข้ามาบีบ นี่แหละสไตล์น้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ไม่ค่อย ยุ่งยากไม่ค่อยพิถีพิถันอะไรนักหนานะปลูกง่ายๆชำง่ายๆ ก็ อุปกรณ์เครื่องปลูกก็หาได้แถวนี้แหละนะ ลูกมะพร้าวลอยน้ำมานะ ยิ่งแช่น้ำไว้นานๆมันก็ยิ่งดีฮะเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะไม่ยากปลูกง่ายๆนะ <coughs> เนี่ย ปุ๋ย คอสโมโคสเราก็ใส่ลงไปนะ โรยลงไป เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจะรดน้ำหรือไม่รดน้ำก็ได้นะเพราะว่ามันชุ่มอยู่แล้ว เดี๋ยวตั้งไว้ก็ เอาไว้ในร่มลำไร ก็เสร็จแล้ว นี่แหละฮะ ง่ายๆนะสไตล์น้าเล็กน้าเล็กก็เอามาวางไว้ในร่มก่อนนะ ก็วิธีการก็เพียงแต่ว่า ใบสองใบเนี่ย เอาไว้ในฝั่งในร่มนะ ส่วนยอดเอาไว้ในฝั่งที่มันเป็น แสงเข้ามานะ เพราะฉะนั้นความสมดุลที่ออกไปก็คือเวลาเขาแตกยอดนะ ใบออกมาเนี่ยใบก็จะหันหาแสงก็จะทำให้ เกิดความสมดุลในการ ออกใบมานะเป็นสาม สามทิศสามมุมนะนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าเรา หันฝั่งนี้เข้าหาแสง ยอดที่ออกมาใหม่ก็จะมารวมกันอยู่ฝั่งนี้ นะเพราะฉะนั้นสำคัญเหมือนกันนะเวลาเราที่จะ หันฝั่งที่มันเป็นยอดเพื่อที่ให้ แตกใบออกมาสวยงามนะ แล้วก็ รดน้ำสักหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อ่ะ นะโมพุทธยะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะงาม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 นะจ๊ะ เนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ พามาปลูกหรือว่า ชำต้น ฟิโลเดนดอนโมยาอินะ ต้นใหม่ ชำตัดยอดชำ ก็ มีเคล็ดลับมีทริคเล็กๆน้อยๆจากน้าเล็กอยู่เรื่อยๆนะใครที่ชอบก็ อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กันนะกดติดตามน้าเล็ก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ